สุดท้ายคือเรื่องของการกลับมา balancing นะ balancing เดี๋ยวเราข้ามไปดู
Wim Hof คือหยางถูกไหมพี่โบ๊ท
เนี่ยพี่บอลเลยจะต้องเปิดอันนี้ เพราะ Wim Hof เนี่ยดูเหมือนง่าย แต่จริงๆ method ของคุณวิมเนี่ย มันมีหลายอย่างอยู่ในนั้นมาก
อืมอืม
นะอันนี้พี่บอลใช้เวลาในการ experience เนี่ยเป็นเดือนเลยนะกว่าจะ มั่นใจว่าข้างในที่ Wim Hof ให้อ่ะคืออะไรนะครับ
อืม
อ่ะเดี๋ยววันนี้อธิบาย Wim Hof ก่อน เพราะว่าบางคนยังเมื่อวานพูดแต่พาปฏิบัติบางคนยังไม่เข้าใจ อย่างแรก Wim Hof จะมีขั้นตอนแรกคือ Yogic breath ถูกไหมเขาไม่พูด
ค่ะ
Yogic breath เขาจะแค่ fully in fully out นะแต่ถ้าไปดูคนที่
ค่ะ
certify Wim Hof จริงๆเขาจะหายใจ 2 จังหวะหรือ 3 จังหวะคือ ถูกไหมตัว Yogic breath คือตัวร้อน ถูกไหมครับ แล้วหายใจลึกด้วย แล้วตอนสุดท้ายเขาจะเร็วขึ้นเป็น fast breathing
อืม
แต่ก็ยังหายใจเอาตัวร้อนเข้าไปอยู่นะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้คือความแตกต่างของ hypervent hypervent คือเราหายใจแค่นี้ แต่Wim Hof เขาหายใจเข้าไปแค่นี้ แค่เร็วขึ้น
อืม
นะสิ่งที่เกิดขึ้นใน yogic breath ก็คือมันเป็นการหายใจแบบที่เขาเรียกว่าเป็น pressurized oxygen โบเคยรู้จักพวก hyperbaric oxygen therapy ไหม
รู้จักค่ะโบเคยไปทำ
เออคือยังไงเล่าให้เขาฟังหน่อย
Hyperbaric Oxygen Therapy คือการเอาตัวเราเข้าไปอยู่ในอุโมงค์ออกซิเจนค่ะ แล้วก็เหมือนกับเขาก็ปล่อยออกซิเจนออกมาในอุโมงค์นั้นให้เราหายใจให้มันซึมซับไปตามรูขุมขนของเราอย่างเงี้ย แล้วพอออกมาก็จะรู้สึกสดชื่น โดยที่เราไม่ต้องมานั่งหายใจ เองอย่างนี้
จริง hyperbaric ก็พูดได้เนาะครั้งหน้าแต่วันนี้พูดสั้นๆ เดี๋ยวจะยาวไป hyperbaric แบบที่น้องโบบอก คือเขาบอกว่าเขาเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในอุโมงค์ซึ่งอัดความดันนะอัดความดันแต่มนุษย์ยังพอทนได้อยู่
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นในความดันแล้วเขาให้ออกซิเจนเข้าไปใส่แมสเนี่ยให้ออกซิเจนเข้าไป เกิดสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือออกซิเจนที่คนสูดเข้าไปแบบปกติเนี่ยแต่ว่าไม่เคยเรียน pranayama เนี่ยโดนความดันข้างนอก แล้วมันพอ ก๊าซโดนความดันจะเป็นไงครับ มันจะซึมได้เยอะขึ้นถูกไหมซึมเข้าไปในเนื้อเยื่อใน
มันฉีดเข้าไปฉีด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 
ถูกมันจะซึมเข้าไปได้เยอะขึ้นพอมันซึมเข้าไปได้เยอะขึ้นไอ้ตรงนั้นเนี่ยคือ pressurized oxygen แล้วงานวิจัยอันนี้หมอเขาทราบดีเนาะใครที่ผ่าตัดแล้วอยากหายเร็วหรืออะไรต่างๆเงี้ยเขาบางคนหมอก็จะแนะนำให้ไปที่ที่ทางการแพทย์เป็น
อืม
pressurized เป็น hyperbaric dome oxygen therapy ซึ่งมันฟื้นฟูเร็วจริง
อืม อืม อืมอืมอืม
นักกีฬาบาดเจ็บมี inflammation เข้าโดมพวกเนี้ย
ค่ะ
หายเร็วเนาะการหายใจแบบอย่างเงี้ยที่เรา
อืม
เห็นไหมมันเก็บลงไว้เนี่ยตรงเนี้ยคือ pressurize หมดเลย แล้วถ้าเราอยู่โบอยู่กับตรงนี้สักพักหนึ่งอ่ะมันจะ feel ได้ว่าออกซิเจนเนี่ยมันค่อยๆเข้าไปในพวกเนื้อเยื่อ ในทิชชู่ จุดตรงนั้นเนี่ยมันคือจุดที่เรารู้สึก relaxation แต่ alert รู้สึกไหม เราฝึกคนฝึกโยคะจะ get ตัวนี้ง่ายมาก มันคือจุดที่เราเหมือนกับเราเก็บลมไว้แล้วเราขึ้น handstand ด้วยความเบาหวิว ถูกไหมคือเราเอาความดันเราเอาออกซิเจนตรงนั้นอะไปใช้ เนาะสมัยก่อนโยคีไม่มีภาษาพวกนี้หรอกนี่เป็นวุ้นแปลภาษาให้ฟังเนาะเพราะฉะนั้นมันต่างกันมากเลยกับ hyperventilation มันคือการหายใจแบบ pranayama part หนึ่งนี่แหละที่เอาไปใช้แล้ว part แรกคือเขาจะหายใจอย่างเงี้ยอย่างน้อย30ครั้งเนาะแล้วก็ fast breathing นิดนึง เพื่อเร่งขึ้นเหมือนเรา ทำให้ร่างกายของเราอยู่ในจุดระเบิด จุดระเบิดพอจุดระเบิดขึ้นมาได้แล้วเขา เก็บหรือเก็บลมตอนที่หายใจเข้าหรือหายใจออก
หายใจออก
ถูกเป็น exhalation breath hold ถูกไหมคือ
Exhale กุมภกะ
หรือภาษาโยคะก็คือกุมภกะตอนหายใจออก เนาะทำไมเป็นอย่างนั้น เหมือนกับโบทำกาลปติ เสร็จแล้ว นี่ exhalation ถูกไหมแล้วโบเก็บลมไว้ถูกไหม ตอนนี้ข้างในมีลมไหม
อาจจะมีน้อยมากใช่
น้อยมากถูกไหมแต่สิ่งที่เหลืออยู่คืออะไร
ปราณ
คือตัวปราณร้อนถูกไหมแล้วโบ
ใช่
feel ได้ว่าปราณร้อนโบดันขึ้นกระดูกสันหลังได้ดันออกผิวหนังได้ถูกไหม
ใช่ ใช่
เหมือนกันคือตอนพอหายใจออกแล้วเก็บ จุดตรงนั้นเอาไว้ตรงนี้เนี่ยร่างกายเราเหลือความร้อนอยู่ ถูกไหมนะตรงนี้เดี๋ยวพี่ว่าดูนี้นะ
อ๋อมันทำให้ร่างกายเราอบอุ่น
ดูตรงนี้นะครับอันนี้พอดีเขียนเล็กนิดนึง คือพอ exhalation เนี่ยตอนแรกเราเหลือตัวหยาง
อืม
ตรงนี้วิทยาศาสตร์ไม่มีนะครับถ้าต้องคนที่ฝึกเขาจะ
อืม
feel ได้
อืม
ใครอยากวิจัยต่อเนี่ยพี่วศแนะนำเลยเนี่ยเอาหัวข้อนี้ไปวิจัยได้จุดนี้วิทยาศาสตร์ยังไม่เข้าใจว่ามันทำงานยังไงแต่เขารู้ว่ามันเกิดผลอะไร
อืม อืม
จุดนี้ก็คือร่างกายเราเนี่ยมีหยางอยู่
อืม
แล้ว exhalation ตรงเนี้ยร่างกายมันค่อยๆ ทิชชู่อะเนื้อเยื่อครับมันค่อยๆเรียกออกซิเจนเรียกความร้อนขอไปใช้
อืม อืม
มันเหมือนเรากำลังอยู่ในภาวะที่ให้ร่างกายขอพลังงานจากภายใน
อืมอืม
ฟังตรงนี้ให้ดีนะปกติถ้าเราภาวะปกติอะ saturation ของออกซิเจนเรา 95-99 ตลอดถูกไหมร่างกายของเราเนี่ยไม่ได้ใช้ reserve แต่ตอนที่ตรงนี้เนี่ย saturation มันค่อยๆลดมาค่อยๆลดมาแต่พลังงานความร้อนและพลังงานปราณภายในยังอยู่ทิชชู่ของเราเนี่ยจะเรียกส่งสัญญาณเรียก
อืม อืม
ส่งสัญญาณเรียกปุ๊บ มันจะซึมตรงนั้นเข้าไป ขาหนึ่งจนถึงจุดหนึ่งจนความร้อนเริ่มหมด ตรงเนี้ยมันจะเป็น an urge to breathe หรือร่างกายจะถึงจุดในภาวะที่ว่า ขอหายใจถ้าคนทั่วไปอย่างที่โพสพาฝึกเมื่อวานคือให้หายใจเลย
อืม
ถูกไหมครับให้หายใจเลยเพราะว่าในจุดที่ความเข้มข้นของออกซิเจนในเลือดค่อยๆลดลงตรงนี้เนี่ย มันจะน้อยลงถ้าพอมัน urge to breathe แล้วเราฝืนไว้ตัวนั้นคือตัวอีโก้ถูกไหมคือตัวที่พยายามควบคุมเกินไปไม่ฟังร่างกายไงทำให้เกิดภาวะ ที่อาจจะแบบเฟนไปได้หรือแบบโอ้ยอะไรก็แล้วแต่
เฟกปวดหัว อืม อืม
มันเป็นอันตรายแต่ถ้าคนที่ฝึกมาอันนี้พูดประสบการณ์ส่วนตัวจริงๆมันไปได้กว่านั้นครับแต่ว่ายังไม่แนะนำให้ใครห้ามทำนะครับคือไปได้มากกว่านั้นคือพอไอ้ตัวเนี้ยมันหมด
อืม
CO2 มันเพิ่ม CO2 มันเพิ่มเนี่ย ร่างกายมันจะสวิชเนาะตอนแรกหัวใจมันเต้นอยู่แต่ว่ามันไม่มีอาหารใหม่เข้ามา ส่วนกระบังลมที่มันดันขึ้นมาเนี่ยมันจะเริ่มบีบตัว เป็นจังหวะช่วยปั๊มเลือดภายในแทนหัวใจ
อืม
นะมันจะ pulse
ไอ้โบก็รู้สึก
1 pulse 2
ใช่
ถ้าคนทั่วไปเนี่ย ให้อยู่ตรงนี้แค่นิดเดียวแล้วออกมาแต่ถ้าคนที่ฝึกมานานแล้วฝึกมานานนี่ขอให้นานแล้วได้จริงๆนะคือมันจะสวิตช์ปุ๊บเข้าตัว relaxation แล้วตรงนั้นเนี่ย สมมุติไอ้จุดแรกเนี่ย1นาทีวิทยาศาสตร์ก็บอกคนกั้นหายใจประมาณเนี้ยประมาณนาทีหนึ่งอะไรไหมถ้าไปถึงจุดเนี้ยบางทีจะต่อไป3นาที อย่างสมมติว่าตอนนี้ทำได้แบบประมาณ2นาทีครึ่ง3นาทีสบายๆ wimhof เขาบอกเขาเคยทำพวกนี้เป็น10นาที
อืม
เพราะว่าเขาใช้ความเย็นเข้ามาช่วย
อืม
นะครับแต่ตรงนั้นมัน not recommend for normal people นะคือเขาเคยเป็นเรียนร่างกายมาจนแบบ extreme มาก่อนแล้วเขาจูนมาตรงเนี้ย เอาไปทำได้ เนาะแต่ว่าเขาก็จะบอกว่าให้หายใจตรงนี้แต่มันก็จะมีคนที่ มีอีโก้เยอะไงอยากจะไปมากกว่านั้นแต่ข้างในไม่พร้อมก็กั้นไว้สุดท้ายมันแทนที่มันจะสวิตช์เป็นตัว relaxation ตรงนี้ได้เนี่ย
หัวระเบิดนะอย่างนั้น
มันกลายเป็น fade out conscious หายไป
ความรู้สึกตอนที่มันหายใจออกแล้วเก็บลมอะแล้วเก็บได้นานอะเมื่อวานที่โบเจอก็คือเป็นความรู้สึกที่มันมีลมเย็นๆยังคงอยู่บริเวณนี้แต่ว่าโบไม่มีความจำเป็นต้องหายใจแล้วมีลมเย็นๆเต็มปอดเลยแต่ว่าโบไม่ต้องหายใจแล้วมันสบายมาก
ตรงนั้นเดี๋ยว มันต้องเจอเองนะครับคือภายในเราจะรู้สึกว่าพวกเนื้อเยื่อของเราอ่ะมันกำลังซึมพลังงานสะสม เหมือนกับอะไรน้องโบ เหมือนคนทำ IF ไหม เหมือนไหม
อืม
เหมือนนะครับจริงคนทำ IF อ่ะอดอาหารจนถึงจุดที่ร่างกายภายในอ่ะเริ่มขออาหารจากภายใน ถูกไหมเขาเริ่มสลายไกลโคเจนมาใช้ก่อนพอสลายไกลโคเจนมาใช้ไกลโคเจนหมดทำไงต่อทรมานนิดนึงพอสวิตช์ได้ปุ๊บใช้อะไรใช้คีโตน
อืม อืม
ถูกไม่ถูก
อืม
นะเหมือนกันคือเป็นนกลไกของร่างกายไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารเรื่องลมหายใจร่างกายต้องใช้ธาตุดินน้ำลมไฟมาเป็นพลังงานเหมือนกันถ้าข้างนอกไม่ให้เขาจะมีกระบวนการที่ จะใช้ภายในแต่
จริงนี่โบก็ไม่หิวแล้วตอนนี้
ปกติเราใช้ภายนอกมาตลอดเราเลยไม่เคยใช้ภายใน
อืม อืม
ทำไมโยคีเขาทำอย่างนี้กลับมาเรื่องโยคีบ้างดีกว่า
หมายความว่าทำไมโยคีถึงหายใจออกแล้วเก็บลม
pranayama มันช่วยอะไรเนี่ยทรมานร่างกายเล่นหรือเปล่าหรืออยากจะเป็น
อ๋อที่
superhuman หรือเปล่า
อืม ไม่รู้แต่สำหรับโบมันคือมันเหมือนกับ ตอนที่โบทำแล้วหายใจออกเก็บลมแล้วดูดท้องเข้าไปโบเจอไอตัวเนี้ย ไอตัวปราณที่เขาว่ากันนะคะสำหรับโบมันคือตัวที่ร้อนร้อนมากแล้วยิ่งเก็บลมนานเท่าไหร่ตัวเองมันก็ยิ่งร้อนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะพี่โบ๊ท เออแต่ว่ามันสบายมาก
อันนั้นเป็นผลที่เราเอามาใช้เนาะแต่ทีนี้การปฏิบัติอย่างเงี้ยครับในโยคะศาสตร์เนี่ยเขาทำอย่างเงี้ยเพราะอะไร
อื ม
ถ้าเรา ศึกษามาเนาะเราจะพบว่าตั้งแต่มนุษย์เราเนี่ยวิวัฒนาการขึ้นมาจากลิงเป็นคนเนี่ย แล้วไม่รู้อะไรสักอย่างมีคน ฝึกโยคะมีคนสอนโยคะให้ แล้วฝึกจน ขึ้นมาถึงจุดหนึ่งจุดนั้นคือจุดที่ มนุษย์เราเนี่ยมีความ purify แล้วสมบูรณ์พร้อมที่จะมันไม่มี evolution เกินนั้นแล้วครับที่เหลือมันเป็น transformation ถูกไหมการ transformation อะไรที่มันต้องการออกไปเกินระบบ physical เนี่ย
อืม
physical มันไปถึง ระดับเซลล์ระดับ particle เนาะแต่ถ้าเราอยากจะได้อะไรที่มันเกินระดับ
อืม
particle ระดับอนุภาคเนี่ยมันจะต้องเป็นระดับพลังงาน
อืม
มันจะต้องเป็นการจัมออกไป
อืม
การที่จะเป็นอย่างนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นในยุค 4-5 พันปีที่แล้วก็คือพอคนเขาฝึกกันอย่างนี้เนี่ย วงจรการจริงๆมันคล้ายๆวงจร evolution นะครับเดิมเราจะต้องใช้เวลาเป็นล้านปีในมนุษย์ เปลี่ยนเป็นสัตว์เปลี่ยนเป็นอย่างหนึ่งเป็นอย่างหนึ่งเป็นอย่างหนึ่งได้แต่การทำอย่างนี้ไซเคิลอย่างนี้มันทำให้ adaptation ขอเรียกว่าการ adaptation ละกันคือการวงจรการปรับตัว เพื่อเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเนี่ยเกิดขึ้นเร็วมาก
อืม
ถูกไหมเกิดขึ้นเร็วมากเร็วจีเลยเร็วจีถึงจุดหนึ่งมันเข้าไปเรียนแค่ข้างในละแล้วมันจำขึ้นไปเรียน spiritual ละ พอร่างกายถึงจุดหนึ่งที่มันไม่ทุกข์จนมันสนใจแต่ความทุกข์ของปวดร่างกายเครียดอะไรพวกนี้แล้วอะ มันจะเข้าไปเรียนข้างในเต็มๆ ฟังตรงนี้ไว้นะเพราะฉะนั้นในโยคีเมื่อก่อนเนี่ยเขาทำตรงเนี้ยเพื่อที่เขาว่าเขาจะ transform ร่างกายตัวเองเพื่อเข้าไปเรียน inward ถูกไหมเข้าไปเรียนข้างในแล้วอ่ะเขาเรียนร่างกายมาครบแล้วผ่านอาสนะทุกอย่างอ่ะpranayama คือตัว energy ตัว energy คือเหมือนหม้อแปลงอ่ะเชื่อมเพื่อ จากระบบเนี่ยขึ้นไประบบที่มากกว่านั้น นะแต่เรายังไม่พาไปตรงนั้นละกันเดี๋ยวมันจะเกินวิทยาศาสตร์ไปเพราะวันนี้เราจะพูดวิทยาศาสตร์ถูกไหม นี่ในวันนี้เนี่ยวิทยาศาสตร์เขาพบว่าแค่เราสร้างวงจรอย่างเงี้ย ทำแบบเหมือนอย่างเงี้ยที่wimhof ทำเนี่ยเพราะวงจรตรงนี้มันทำให้เหมือนกับวงจรการ adaptation วงจรการปรับตัวของมนุษย์เนี่ย เร็วมาก ไวรัสใหม่ๆเข้ามาแบคทีเรียใหม่ๆเข้ามามันเรียนรู้อย่างรวดเร็วเลยมันเกิดตัวฉลาดเซลล์ฉลาดเนี่ยข้างในเยอะมากเลย
อืม
ระบบต่อมไร้ท่อต่อมอะไรต่างๆเนี่ย พัฒนาขึ้นมาทุกองค์ส่วน
อืม
มันเลยทำให้ เป็นเหมือน superhuman แล้วฝรั่งที่เอาไปใช้มันก็จะมาสายแบบ superhuman หมดนะแต่จริงๆแล้วถ้าเราดันตรงนี้ขึ้นไปอีกนิดนึงอ่ะ เราไปเรียน ภายในไปเรียนสมาธิเรียนสติเราจะกลับมาเป็นคนปกติ ที่ มีร่างกายที่ ดีถูกไหมเราจะไปได้ไกลนะอ่ะตรงนั้นไม่พูดถึง กลับมาที่2 part คืออย่างแรกหายใจปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจากนั้น เก็บลมหายใจตอนหายใจออก เก็บแค่ไหนเก็บเท่าที่ร่างกาย
รับได้
รับได้ไม่ให้ฟังร่างกายร่างกายไม่โกหกนะครับไม่ใช่ฟังอีโก้นะแล้วค่อยๆพัฒนาจากตรงนั้นไปนะมันจะใครจะ45วิใครจะ60วิหรือใครจะนาที2นาที3นาทีแต่ละคนร่างกายไม่เท่ากันนะครับโอเคสุดท้ายเขาทำอะไรต่อ เขา พอเก็บลมเนี่ยพอมันไม่ไหวแล้วเขาก็ <coughs> กลับมาหายใจใหม่ นะแล้วเขาเก็บลมตอนหายใจเข้าสั้นๆนิดเดียวแล้วก็หายใจออกตอนนั้นคืออะไรครับ
Relaxation
ตอนนั้นคือ reset ถูกไหมเหมือนกับตอนที่พี่วพาฝึก pranayama พอฝึกไม่ว่าจะฝึกอะไรทุกครั้งเราจะกลับมาหายใจเข้าลึกหายใจออกยาวตอนนั้นคือ reset หมดแล้วเพราะว่าไม่ว่าเลือดไอ้กรดด่างจากธาตุลมอะไรพวกนี้เนี่ยแค่หายใจเข้าลึกหายใจออกยาวฟังนะครับ grounding ใคร ground ไม่ได้ทีนึงทำสัก3ครั้ง5ครั้งเนี่ยแค่เข้าลึกออกยาวเนี่ย ทุกอย่างมัน ground มันสลายไปอย่างรวดเร็วเลยมันไม่เหมือนอาหารที่มันยังมีกว่าเราจะขับถ่ายออกไปได้ถ้าเราเล่นลมเนี่ยมันเคลียร์เร็วเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยบางคนก็จะมีเนี่ยความกลัวเยอะคนที่ไม่เคยฝึกเนี่ยเราก็รับตรงนั้นมาหน่อยตรงนี้หน่อยเอ๊ะมันจะน่ากลัวไหมธาตุไฟจะเกินอะไรเกินไหม ทุกอย่างถ้าคุณ reset เป็นคุณ ground หมดนะทีนี้มันจะเหลือแต่พลังงานภายในที่เอาไว้ใช้นะครับ ทีนี้กลับมา part 2ของ Wim Hof ซึ่ง เมื่อวานยังไม่มี part ทำคือพอ Wim Hof เล่นไอ้ตรงนี้ทั้งหมดอะกลับมาเมื่อกี้ก่อนเมื่อกี้โบถามว่าไอ้ตรง breath hold เป็นหยินหรือเป็นหยาง
Breath hold เป็นหยินหรือเป็นหยาง เป็น หยินค่ะเพราะรู้สึก relax
มันเป็นทั้งหยินเป็นทั้งหยางถูกไหมตอนแรกอ่ะมันเหลือหยางอยู่มันเหลือตัวร้อนอยู่เขาใช้หมดแล้วตอนที่ถ้า
ค่ะ
relax เจอ มันจะเป็นหยินละแต่ถ้ายัง relax ไม่เจอเขาจะมาเคลียร์ตัวร้อนด้วยหายใจเข้าลึกหายใจออกยาว
อืมโอเค
เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น method ที่เขาคิดมาเนี่ยเอามาให้เนี่ย
ก็ครบวงจร
มัน โอเคอยู่แล้วแต่คนที่เอาไปทำไม่เป็นอย่างเช่นแบบหายใจ part แรกแทนที่จะไปหายใจแบบโยจิกไปหายใจแบบ
หายใจผิดเออ
hyperven ถูกไหมหรือคนที่ไปกั้นลมหายใจก็ไปกั้นลมหายใจเกิน
อืม
หรือพอทำเสร็จไม่ reset มันก็เลยมีคนพวกเนี่ยเอามาบ่นเอามาทะเลาะกันแต่ว่าถ้าทำถูกมันจะเหมือนทฤษฎี
อื ม
pranayama ทุกอย่างแต่แค่ Wim Hof เขาหยิบส่วนหนึ่งมาให้คนเข้าใจง่ายๆนะครับ แต่สุดท้ายเขามีอีกตัวหนึ่งคือตัวแช่น้ำเย็นแช่น้ำแข็งก็มีตัวนี้คืออะไร
แช่น้ำเย็น relaxation
คือเมื่อกี้เราพูดไปแล้วว่าจริงๆแล้วในไอตัวหายใจแบบ yogic breath เนี่ยจริงๆมันคือตัวร้อนเนาะมันเป็นตัวร้อนถึงแม้เรา relax แล้วอะเรายังเหลือ พลังร้อนเนี่ยเอาไปใช้โบเห็นไหมว่าเดี๋ยวนี้พี่โบเนี่ยไม่หนาวแช่น้ำเย็นก็ไม่หนาว
พอหนาว
โบยังหนาวอยู่ เพราะว่า ยิ่งเราฝึกพวกเนี้ย เราจะมีพลังร้อนสะสม อย่าง wimhof พี่เคยดูสัมภาษณ์อันหนึ่งเขาบอกว่าเขาตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาร้อน สิ่งแรกที่เขาทำก็คือ
ใช่พี่โบ๊ทเป็นคนตัวร้อนมากอะ
เมื่อก่อนไม่เป็นเนาะ
ไม่อยากอยู่ใกล้เลยบางทีอะ
แต่เดี๋ยวนี้พอดีมันฝึกไอตัวปานร้อนเยอะไงทีนี้อย่างที่ wimhof เขาทำเขาก็บอกสิ่งแรกที่เขาทำหลังตื่นเนี่ยก็คือเขาลงไปแช่น้ำเย็น ถูกไหมแช่น้ำเย็นน่ะไม่ว่าเราจะหายใจแบบหยินได้หรือไม่ได้การแช่น้ำเย็นนั่นคือตัวหยินอยู่แล้ว
โอ้พี่โบ๊ทหนึ่งอย่างช่วงนี้โบสังเกตว่า ทำไมโบฝึก ashtanga ใช่ไหมโบฝึกจบ2 ซีรีส์แล้วตัวโบยังเย็นเลย ทำไมตัวโบเย็น
แปลว่าเรา relax ได้ เมื่อก่อน
เมื่อก่อนโบหูเหงื่อชุ่มมาทั้งตัวเลยนะ
ไม่เอาเดี๋ยวนอกเรื่องเดี๋ยวพี่ตอบให้ทีหลังอย่าพาออกนอกเรื่อง <laughs> โอเค
อ่า อ่าอ่า
กลับมาที่น้ำเย็นก่อน
อืมอืม
นะกลับมาที่น้ำเย็น บางทีเรามีความร้อนสะสมเหมือนเรามีอาหารเกินเนาะจริงๆเราหายใจเคลียร์ออกก็ได้นะครับมันจะมีการหายใจแบบปรับสมดุลนาดีโชดานะ อะไรพวกนี้เนาะหรือมีหายใจแบบเดี๋ยวสอนพรุ่งนี้คือหายใจแบบที่มันเอาหยินเต็มๆเข้าไปเพื่อฟื้นฟูร่างกายเลยนะไม่ต้องใช้น้ำเย็นก็ได้ถ้าเล่นเรารู้ปานร้อนปานเย็นแต่ว่าเขาใช้วิธีเนี้ยเพราะเขาเคย ค้นพบบางอย่างในชีวิตด้วยการกระโดดลงไปในไอ้ธารน้ำแข็งจำได้ไหมแล้วเขารู้สึกว่าความสิ่งที่ wimhof พูดตลอดเขาบอกว่าความเย็นเนี่ยโหดร้าย แต่ว่ามีความยุติธรรมเท่ากันทุกคน มันคือธรรมชาติเนี่ยครับถูกไหมความเย็นเนี่ยมันเป็นอุณหภูมิ พอร่างกายเราเข้าไปอยู่ในน้ำเย็นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เส้นเลือดเล็กๆเนี่ยที่เป็นเส้นเลือดฝอยเนี่ยโบรู้ไหมเรามีเส้นเลือดฝอย เส้นเลือดทางร่างกายเราเยอะแค่ไหน
เยอะมาก
เขาฝรั่งเขาบอกว่าประมาณ 70,000 ไมล์เป็นแสนกิโลเมตรเนี่ยพันอยู่รอบร่างกาย เอาค่าคลี่ออกมานะยาวมากปกติเส้นเลือดเล็กๆเนี่ยบางทีจะได้ออกซิเจนหรือเคลียร์คาร์บอนไดออกไซด์ได้ไม่หมดถูกไหมมันเหมือนเป็น ลูกเมียน้อยอ่ะเขาไม่รักอ่ะมันก็จะรับสารอาหารเข้าไปได้ไม่หมดแล้วรอบๆเส้นเลือดมีอะไรอีกมีกล้ามเนื้อเล็กๆเล็กๆนะเล็กๆนะเต็มไปหมดเลยนะครับไอ้พวกเนี้ยเนี่ยปกติมันเป็นของที่เราใช้การออกกำลังกายบริหารไม่ได้ นะการออกกำลังกายเข้าไม่ถึงปกติของที่เข้าถึงพวกเนี้ยจะเป็นคนมันจะเข้าได้ด้วยวิธีเขาเรียกว่าทางอ้อมเช่นคนไปตากแดดคนไปอาบน้ำถูกไหมร้อนเย็นร้อนเย็นพวกเนี้ยเราได้เอ็กซ์ไซส์พวกนี้อยู่แล้วคนไปยืนรับลมเย็นสบายบางทีมีหน้าหนาวมีหน้าร้อนธรรมชาติมันช่วยบำบัดให้อยู่แล้วช่วยบริหารพวกนี้แล้วแต่ในยุคนี้เนี่ยคนอยู่ในอย่างเงี้ย ในห้อง ในจอในมือถือเราเล็กลงมาเรื่อยๆจนของพวกเนี้ยเราไม่โดนคน ไม่โดนเหวี่ยง ถูกไหมครับสิ่งที่เกิดขึ้นของเนี่ยมันก็คือมันพลังงานติดอยู่ในพวกนี้เนี่ยแล้ว หัวใจเต้นเร็วความดันขึ้นสูง เพราะอะไรรู้ไหมน้องโบนอกจากเรื่องอาหาร เพราะไอ้พวกนี้เนี่ยกล้ามเนื้อเล็กๆรอบหลอดเลือดเนี่ยมันไม่เคยโดน คนไม่เคยโดน workout
ไม่เคยออกกำลังกาย
สิ่งเกิดขึ้นก็คือหัวใจเลยต้อง เต้นเยอะขึ้นเต้นเร็วขึ้นเพื่อเอาเลือด
ให้หัวใจทำงานคนเดียว
ใช่ สิ่งที่เกิดขึ้นคือหัวใจเหนื่อยถูกไหมเราเลยเสียชีวิตกันด้วยโรคทางหัวใจเยอะนอกจากเรื่องน้ำตาลนะ
อืม อืม
งั้นเรื่องพวกนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราสมมุติเราฝึกอย่างเงี้ยเรามีตัวร้อนเนี่ยมีหยางเยอะเลยแล้วเราลงไปแช่น้ำเย็นไม่ต้องถึงน้ำแข็งแบบ wimhof เนี่ยหรือไปอาบน้ำเย็นก็ได้เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเส้นเลือดพวกเนี้ยกับกล้ามเนื้อรอบเส้นเลือดพวกเนี้ย มันจะ ทำงานน้อยลง เนาะเอ้ยมันจะทำงานมากขึ้นพูดผิดมันจะแข็งแรงขึ้นพอมันแข็งแรงขึ้นปุ๊บแต่ต้องค่อยๆปรับตัวนะครับไม่ใช่ทีเดียวน้ำแข็งเนี่ยเดี๋ยวเส้นเลือดแตกนะ
อืม เมื่อวานมันโบแทบร้องไห้อะ
คนไปแช่น้ำแข็งเนี่ยเดี๋ยวขอพี่พูดกัน <laughs> อย่าเพิ่งอดควร พี่บอลให้โบไปฝึกเมื่อวานงองแงมากบางคนไปแช่ทีเดียวเนี่ยมันจะแดงทั้งตัวเป็นเหมือนน้ำแข็งกัดนะครับแต่ถ้าคนฝึกอยู่แล้วมัน regulate ข้างในได้ก็ไม่เป็นไรทีนี้เราต้องค่อยๆปรับตัวสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพวกเนี้ยพอร่างไอ้พวกกล้ามเนื้อเล็กๆพวกเนี้ยมันทำงานดีขึ้น เข้าไปวัดหัวใจจะรู้เลยว่าหัวใจค่อยๆเต้นช้าลง ช้าลงสมมุติเดิมเรา60หรือโบ70ว่าผู้หญิงจะเยอะกว่าหน่อยจะลดอาจจะเหลือ40ของพี่เคยวัดพี่ลดได้30ก็มี คือเราจะบอกแค่ว่ามันลดลงนะ ในเลเวลชั่วคราวที่หัวใจ เขาเรียกว่าอะไรอะทำงานน้อยเนาะทำงานน้อย ก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในน้ำเย็นเนี่ยมันซึมลึกเนาะ ไม่ว่าเรามันไม่เหมือนหายใจอะที่มันจะต้องฝึกจนเอาความเย็นเข้าไปได้แต่น้ำเย็นเนี่ยมันทำให้ เราใช้ไอตัวขจัดพลังร้อนส่วนเกินออกไปนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆมันคือ rebalance เหมือนกัน แล้วอีกจุดหนึ่งก็คือ หลังจากที่เรารับตัวเย็นตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยแล้วเรากลับขึ้นมาอยู่ในอุณหภูมิปกติอะ มันเหมือนความรู้สึกมันคือมัน fresh มาก relax มากถ้าใครได้ฝึก Wim Hof แล้วแช่น้ำเย็นจะรู้สึกว่าอยากนอนหลับสบาย แล้วมันจะหลับลึกเลย เพราะว่าระบบต่างๆ energy มันปรับหมดนะครับจนไปถึงแบบพวก ความคิดที่มันบางคนมันคิดแล้วคิดอีกหยุดคิดไม่ได้ถูกไหมไม่เคยฝึกสติไอ้พวกเนี้ยมันก็เลยเป็นใช้ธรรมชาติมาช่วย
อืม
เข้าใจแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยเอา
อืม
Wim Hof มาเล่าเพราะว่าหลังจากพี่ลองมาพี่รู้สึกว่า เดี๋ยว pranayama ที่พี่สอนเนี่ยจะมีคนมาถาม Wim Hof เยอะมากก็เลยเอา
อืม
Wim Hof มาใส่ไปเลยแล้ว
อืม
รู้ว่ามีคนเยอะเลยที่เล่น Wim Hof อยู่
อืม
เราไม่เข้าใจบางคนทำผิดด้วยซึ่งถ้ามาฟังคลิปนี้นะครับไอ้ที่พูดเมื่อกี้เนี่ย
อืม
จะต้องระวังหมดเลยเพราะบางทีถ้าเราเรียน
อืม
pranayama เนี่ยเราเรียนเหมือนกับเรียนทางเรียนใช่ มันจะไม่ผิดนะแต่ว่าบางทีถ้าเราไม่เข้าใจแล้วเราหยิบมาช่วงหนึ่งมาใช้เลยอ่ะบางทีถ้าไม่ตั้งใจทำตามเขาหรือไม่ได้เรียนจากครูที่เข้าใจจริงๆอ่ะ
ใช่ถ้าอยู่ดีๆไปกระโดดลงไอซ์บาธเลยนี่ตายนะ
มันมีความอันตรายจริงๆนะครับเพราะฉะนั้น
เออ
ก็ แบ่งมาให้เนาะทำให้ run through เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ฝึก Wim Hof อยู่แล้วนะหรืออยากรู้เนี่ยวันนี้ก็เอามาเล่าให้ฟังวันนี้เล่ายาวเลยยังไม่เคยเห็นฝรั่งคนไหนเล่ายาวขนาดนี้เล่ายาวในเชิงวิทยาศาสตร์ให้ฟังว่า Wim Hof ทำงานยังไงการที่เล่าอย่างนี้เนี่ยก็มีข้อดีตรงที่ว่า
อืม
คนที่ฟังในตัวคอร์สเนี่ยก็จะรู้ด้วยว่า pranayama ในเชิงวิทยาศาสตร์อะเห็นไหมว่ามัน work
อืม
ทำไมมัน work ถูกไหมทำไมมัน
อืม
work วันนี้เราก็มา ผ่าชำแหละให้ดูแล้วว่ามัน work ที่จุดไหนจุดไหนเนาะแล้วก็วันนี้ก็เดี๋ยว ในวันนี้วันที่3เนาะเดี๋ยววันนี้ก็จะพาฝึก prana flow ของเราต่อจะมีทุกอย่างแล้วก็จะมีใส่ Wim Hof ให้ด้วยนะแล้วก็จะมีพาตัวเคลียร์ตัวพลังที่บางทีมันไม่ ground จะพา ground ให้บางคนไม่ได้อยากแช่น้ำเย็นจะได้ไม่ต้องแช่น้ำเย็นนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้เรามาถึงแบบเกือบครึ่งทางแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะใส่ตัวหยินให้ นะตัวหยินให้แล้วหลังจากนั้นจะพาเล่นขึ้น third eye third eye เนาะแล้วก็แล้ววันสุดท้ายเราก็จะพูดรวมๆกันไปเนาะก็คือสร้างความชำนาญนะครับก็วันนี้เป็น pranayama เชิงวิทยาศาสตร์เนาะแต่พรุ่งนี้เราจะเริ่มไปในเชิงที่เป็นโยคีศาสตร์ละไม่ค่อยวิทยาศาสตร์ไปพูดเรื่องจักระเรื่องพลังงานละนะก็วันนี้คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่ฝึก pranayama ฝึก Wim Hof ไม่มากก็น้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนฝึกเลยครับวันนี้พี่ว่ากับน้องโบลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เข้าท้องขึ้นอกจริงยังมีอีกฐานหนึ่งนะคือฐานไหปลาร้าคือปอดส่วนบนด้านหลังเนี่ย อย่างเงี้ย นะ